ครับผมจะลองสามสูบนะครับ ยันม่า สาม ที เอ็น อี เจ็ดสี่ ยี่สิบสองแรงตัวนี้รุ่นใหม่นะครับจะเป็นฝาเหลี่ยมๆลายๆแล้วครับ อ่าของเราจะลองน้ำให้ทุกตัวนะครับเดี๋ยวลองเทสให้ฟังเลยนะครับ เอาฟังเสียงเลย เอาเอามาเอามาอันนี้มันไม่ค่อย อ่า ลองเร่งเลยครับ เดี๋ยวเร่งให้ฟังเลยนะครับ เร่งไม่มีสะดุดนะครับนี่น้ำมันเราปล่อยไหลอย่างเงี้ยครับอ่าน้ำมันไหลอย่างเงี้ย ปล่อยไหลเข้ามาธรรมดานะครับ อ่า เดี๋ยวก็ระบายนะครับไม่มีลมดันเลยนะครับตัวเนี้ย ไม่มีไอไม่มีลมดันเลยนะครับเจ๋วมาก อันนี้เบาดับเลยนะครับรุ่นนี้จะเบาสุดระดับเลยครับ แรงอัดแรงเหวี่ยงดีครับ